พี่น้องมื้อนี้สิพาไปบุกบ้านสองพี่น้อง สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาไปบุกบ้านสองพี่น้อง ชาแนล อันนี้โชเฟอร์ <laughs> พี่สาว เราจะพาไปนะจ๊ะเด้อ ไปบอกบ้านสองพี่น้องเลยนี่จ้ามาหอดบ้านสองพี่น้องแล้วนี่นี่นี่สองพี่น้องชมตัวจริงนะคะ <laughs> มาหอดบ้านเพิ่นแล้ว มาหลักเบิ่งเรื่องแล้ว เพิ่นทำบุญ นี่นี่ บ้านสองพี่น้องแล้ว ถึงบ้านสองพี่น้องแล้ว
หลานมันบอกว่าน้อง
นี่ นี่ นี่แล้วจ้าเลยมาหอดบ้านสองพี่น้องเลย เพิ่นสิทำบุญเลี้ยงพระขึ้นบ้านใหม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวเราจะบุกบ้านสองพี่น้องขึ้นชั้นบน
ของผ้า
ถึงแล้ว
ของอะไรผ้า
อืม นี่
นี่มันห้องนี้มันห้องหน่อย แต่ว่ามันมีห้องน้ำ
มาแล้วจ้าพระมาแล้ว เตรียม เตรียมตัวรับบุญนะคะ รับศีลรับพร เดี๋ยวพระท่านจะอาราอาราธนาศีลแล้ว อืม นะคะ เข้าบ้านแล้วนะคะ อืม
จาริยสัจจานตาสนังนิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโรกธรรมเมหิจิตังยาสนกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะทโสทิงคาชาติตันเตสัง
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว พระพระท่านกำลังพรมน้ำมนต์เลย นี่เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พระท่านกลับแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขนาดพระนะพายังเปียกหมดเลยอ่ะ ร้อนอ่ะ เดี๋ยวจ้ะหลังจากกัน หลังจากการเสร็จ ทำบุญ นี่ บอ
ไม่จะหาแต่แล้ว
เฮ้ยกินไม่ได้นะผสมยาด้วย
นี่
เขาเป็นเขาเบาหวานเขาขึ้นตา
งานบุญขึ้นบ้านใหม่
พี่แจ๊คที่หายเขากิน เดี๋ยวมา
เดี๋ยวทำบุญบ้านเสร็จต้องทำงานอื่นต่อย
ใคร